เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
ถ้าบุคคล รู้ว่าตนเป็นที่รัก ก็ควรรักษาตนนั้นไว้ให้ดี บัณฑิตพึงประคับประคองตนไว้ให้ได้ อย่างน้อยยามใดยามหนึ่ง ในสามยาม
มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวังค่ะชีวิตไม่สิ้นหวังเราก็นำเสนอสาระดีๆกับท่านผู้ชมหลากหลายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำให้เราเนี่ยนำเอาสาระที่มานำเสนอไปใช้ได้ในชีวิตจริง ในห่วงนี้เรายังอยู่กับการที่คุยกับท่านอาจารย์ประจำภาควิชาจิตวิทยาชีวิตและความตายของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่อาคารเรียนแห่งแรกของมหาวิทยาลัยที่วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์คือท่านอาจารย์ประสิทธิ์แก้วศรีอยู่ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ ค่ะพูดถึงท่านผู้ชมที่อาจจะเพิ่งมาชมรายการเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่าหลักสูตร ชีวิตจิตวิทยาชีวิตและความตายของท่านอาจารย์เนี่ย คือหลักสูตรอะไรมีไหมคะคำจำกัดความสั้นๆ
คำจำกัดความสั้นๆ อันนี้เป็นนิสิตเป็นคนเป็นคนจำกัดความให้เองว่า
ค่ะ
การได้มาเรียนที่นี่เราเราได้อะไร ก็คือได้การเรียนรู้มีชีวิตอย่างมีคุณค่าและเตรียมตัวจากลาอย่างงดงาม
โอ้เรียนรู้การมีชีวิตอย่างมีคุณค่าและเตรียมตัวจากลา
อย่างงดงาม
อย่างงดงาม คำจำกัดความนี้กินความให้เราจินตนาการออกเลยนะคะว่า พูดกันเรื่องอะไร ดีเลยค่ะดิฉันกำลังสงสัย หลายครั้งที่เราอยู่ในบรรยากาศของการไปเยี่ยมคนสนิท ที่ใกล้จะเสียชีวิตอย่างเงี้ย เราก็ทำตัวไม่ถูกนะคะบางทีเราก็เอาวิทยุเทปไปให้คนที่ใกล้ชิดมากกว่าบอกเอาหูฟังนี่ไปเสียบเลยฟังธรรมะที่จริงแล้วเนี่ยเราควรจะปฏิบัติอย่างไรกับผู้ป่วยใกล้เสียชีวิต
อืม จริงๆถ้าเราเข้าใจเขาว่าเขาเป็นคนอย่างไร
ค่ะ
ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย มันก็จะง่ายต่อการไปเยี่ยมเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้ว่าเขาชอบอะไร เรารู้ว่าเขา
อืม
มีความสุขอยู่กับอะไรเราสามารถที่เอาสิ่งนั้นไปเยี่ยมเขาได้
ค่ะ ถ้าเราไม่ค่อยรู้ล่ะคะ
ถ้าเราไม่ค่อยรู้เราสามารถถามได้ครับ
อ๋อ
อยากได้อะไรไหม
อ๋อถามถามคนที่กำลังป่วยอยู่
อะไรเงี้ย ถามเลย นะครับอยากได้อะไรไหมอยากให้ทำอะไรให้ไหม
อืมไม่ไม่ควรทำโดยที่คิดว่าเขาจะชอบ
ส่วนหนึ่งด้วยนะครับไม่ควรทำโดยคิดเอาเอง
ค่ะ
บางทีบางครั้งโดยเฉพาะในกระบวนการที่ที่ไปเยี่ยมไข้เวลาเราไปเยี่ยมไข้โอเคสิ่งที่เราเอาไปเนี่ยตามน้ำจิตน้ำใจของเรามันมีอยู่แล้วแล้วเขาก็ยินดีรับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์กับเขาไหม มันก็แสดงออกถึงความมีน้ำใจจากเราแล้วส่วนจะเป็นประโยชน์ในการใช้ต่อหรือไม่นะก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าในการดูแลคนไข้เนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็นสายพยาบาลเขาจะเขาจะคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้
ค่ะ
คนไข้มีหลายรูปแบบมีหลายระดับ คนบางคนเนี่ยญาติบางคนเนี่ยเห็นญาติเราป่วยใช่ไหม
ค่ะ
อ่านี่เป็นระยะสุดท้ายแล้ว ก็อยากให้แบบด้วยความเชื่อของคนไทยว่า เออต้องนึกถึงพระบ่อยๆนะต้องอะไรบ่อยๆก็เอาธรรมะเนี่ยไปเปิดให้ฟัง
ค่ะ
หรือเอาเทปธรรมะเนี่ยไปเปิดให้ฟังเทปเสียงสวดมนต์คนไข้ซึ่งนอนอยู่แล้วก็สื่อสารกับ กับเราไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย ต้องถามให้ได้ว่า เขาอยากฟังธรรมะไหม เขาอยากฟังเสียงสวดมนต์ไหมคนบางคนเนี่ยระยะสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
บางคนสะท้อนออกมาให้เขาไม่กล้าสะท้อนให้ญาติฟังแต่เขาสะท้อนให้
ค่ะ
พยาบาล ที่รับฟังเขาอย่างเข้าใจ
ค่ะ
คือเข้าใจเขาอย่างที่เขาเป็นไม่ได้เข้าใจเขาอย่างที่อยากให้เป็น
อืมค่ะ
บอกพยาบาลว่า ยิ่งได้ยินเสียงสวดมนต์ยิ่งตอกย้ำความผิดพลาดที่เคยทำเมื่อก่อน
อ๋อเหรอคะ
เพราะ
แทนที่จะดี
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยทำบุญน้อยเหลือเกินเข้าวัดฟังธรรมน้อยเหลือเกินมันทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขาดตรงนั้นไป
อืม แทนที่จะดีกลับรู้สึกหวั่นไหว
แทนที่จะดีกลับรู้สึกหวั่นไหวว่าฉันจะตกนรกหรือเปล่าเนี่ยเพราะฉันทำบุญมาน้อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ อืม
นั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อ พยาบาลเข้าใจแล้วก็ไปสื่อสารให้ญาติเข้าใจแล้วให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำโอเครู้สึกว่าบุญน้อยใช่ไหมรู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ทำบุญน้อย ญาติก็ได้นำ พระ มาคล้ายๆกับว่ามาให้เขาได้ทำบุญ
ใช่ใช่
มาสนทนาธรรมมาฟังเอออะไรมาเติมมาเติมตรงนี้ก่อน
ค่ะ
พอมาเติมความรู้สึกตรงนี้เติมความรู้สึกว่าโอ้ยเห็นคุณค่าในห่วงสุดท้ายที่ที่ได้ทำแล้วเนี่ย
ค่ะ
การฟังสวดมนต์ถึงจะเริ่มต้นขึ้น
อ๋อค่ะคือไม่ใช่ทะเลอร์ทะล่าเข้าไปดิฉันเคยคิดเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะบางทีเขาบอกว่าญาติป่วยหนัก เรานึกอะไรไม่ออกรีบนิมนต์พระให้เลยแล้วก็บอกว่าท่านวาระสุดท้ายแล้วพระไปถึงก็ไปเหมือนกับว่า ให้ธรรมะที่ฟังรู้เลยล่ะว่าจะต้องบายบายกันแล้วอย่างเงี้ย
ครับ บ๊ายบายกันแล้ว
อันนี้ไม่ไม่ถูกใช่ไหมคะ
คือ มันก็ถูกนะครับแต่ต้องดูในระดับภาวะใจของของเขาด้วยคือถ้าเป็นพระอาจารย์ที่ท่านได้ฝึกฝนมา
อืม
ท่านก็อยู่ดีๆท่านก็จะไม่ไปสอน
อืม
ในห่วงนั้นไม่ใช่ห่วงสอนแล้ว
โอเคค่ะงั้นถ้าทำตามทฤษฎีที่ถูกต้อง <laughs> ควรจะทำยังไงคะ
ต้องฟังก่อน
ข้อที่หนึ่งฟังก่อน
ครับต้องต้องฟังและต้องฟังอย่างลึกซึ้งว่าความต้องการของเขาคืออะไร
ฟังความต้องการของผู้ป่วยไม่ใช่ฟังคนเฝ้าไข้
ใช่ครับ ไม่ใช่ฟังไม่ใช่ฟังความต้องการของเราใช่ครับ
ค่ะ
<coughs> บางทีบางครั้งแหละเราต้องฟังอย่างวางใจที่สุด
ค่ะ
วางใจที่สุดเพื่อไม่ให้เอาความรู้สึกของเราเนี่ยไป ไปตัดสินความต้องการครั้งสุดท้ายของเขา
ค่ะ
เมื่อเราฟังอย่างเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำตามความต้องการของเขาได้อย่างดีที่สุด
ค่ะ
แม่ต้องการอะไรพ่อต้องการอะไร
อืม
ลูกต้องการอะไร
บางทีเรามีความรู้สึกว่า เราไม่อยากให้เขารู้ว่าเขากำลังจะไปแล้วอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราก็เลยไม่กล้าถาม
บางทีเขาอาจจะรู้อยู่แล้ว
อืม
และถ้าหากว่าเราสื่อสารไม่เป็นนะครับส่วนใหญ่เราญาติเนี่ยสื่อสารไม่เป็นเราสามารถขอความช่วยเหลือพยาบาลได้
ค่ะ อืม
พยาบาลที่อยู่ดูแลเนี่ยบางทีบางครั้งคุยกับคนไข้มากกว่าเราสิเพราะว่าเราเนี่ยไปเยี่ยมปั๊บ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 
ค่ะ
เราก็ไป
ค่ะ
แต่พยาบาลเนี่ยอยู่ด้วยตลอดเวลาบางทีบางครั้งเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาคุยกับพยาบาลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะใช้พยาบาลเป็น
อ๋อ
เป็น
เป็นสื่อ
เป็นสื่อว่า พ่อแม่ของเราจริงๆแล้วต้องการอะไร
ค่ะ
ฝากคำอะไรไว้กับพยาบาลไว้บ้าง
อืม
พยาบาลมาบอกเราแล้วเราก็ปฏิบัติตาม
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องฟังก่อนฟังฟังให้ดี
ค่ะ
นอกจากฟังเขาแล้วเนี่ยต้องฟังความรู้สึกของตัวเองด้วยนะ ในขณะที่ไปเยี่ยมเขาน่ะ
ยังไงคะ ค่ะ
หวั่นไหวไหม บางทีบางครั้งคนไปเนี่ย อาจจะรู้สึกกังวลเมื่อเราเองเนี่ย ผู้ไปเยี่ยมเนี่ยจะต้องสูญเสียเขา
จะต้องสูญเสียเขา อ๋อค่ะ
เพราะเราต้องแสดงความเข้มแข็งของเราให้เขาเห็น
อ๋อเราต้องเข้มแข็งห้ามไปถึงร้องไห้เลย
ใช่
โอ้ยอะไรอย่างนี้
คือไปถึงแล้วร้องไห้เลยมันก็ไม่ผิดเพียงแต่ว่า สมมุติว่าลูกๆไปเยี่ยมพ่อแม่แล้วลูกๆแสดงถึงความเข้มแข็งแสดงถึงความอบอุ่น
ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ต้องห่วงเขาจะรู้สึกสบายใจ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเราไปแล้วเนี่ยนะเราก็ไม่ฟังคนไข้และก็บางทีบางครั้งไม่ฟังกันและกัน
ค่ะ
ก็บางทีก็ทะเลาะกันหน้า <laughs> ข้างเตียงก็มี
ลูกหลายคนคนหนึ่งอยากจะให้ใส่เครื่องช่วยหายใจอีกคนหนึ่งบอกพ่อบอกให้ถอด
ลูกหลายคน ใช่ใช่ตัวนี้มันก็จะเป็นการสร้างความกังวลใจให้กับเขา
ค่ะ
มันก็จะรู้สึกไม่ดีถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรที่มันเป็นประเด็นกับเขาแล้วเราไม่อยากให้เขารู้ เราสามารถออกมาข้างนอกเราสนทนากันข้างนอกได้ ได้ข้อสรุปอะไรยังไงแบบนี้แล้ว
คือไม่ควรไปเถียงกันต่อหน้าผู้ป่วย
ใช่ไม่ควร ครับไม่ควรไปเถียง
ค่ะ
ควรที่จะให้บรรยากาศนั้นนะมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น
ค่ะ
มีความ เย็นสบาย ในความรู้สึก เพราะฉะนั้นเราต้องฟังให้ดี คือปัจจุบันเนี่ยการรักษาพยาบาลมันมีความทันสมัยมากขึ้น
ค่ะ
แต่บางทีบางครั้งเนี่ยมันไปขัดขวางความรู้สึก ความพร้อมที่จะจากไปของของผู้สูงวัย
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงวัยซึ่งท่านอายุ แปดสิบเก้าสิบ แล้วบางทีบางครั้งเนี่ยท่านไม่อยากจะ มีเครื่องพันธนาการอะไรให้เจ็บปวดอยากจะ
ค่ะ
เตรียมความพร้อมทางใจในการจากไป แล้วท่านอาจจะไม่ต้องการให้การ พูดง่ายๆคือไม่ต้องการให้กระตุ้นให้ฟื้นกลับคืนมาเงี้ย
ค่ะ
ตัวนี้มันเป็นสิ่งที่ อยากให้ครอบครัวสื่อสารกับ กันและกันให้เข้าใจ ถ้าท่านยินดีที่จะจากไป อย่างสบายใจ เราผู้เข้าใจความจริงของชีวิต เคารพการตัดสินใจของท่าน
ค่ะ ก็ พูดถึงฟังอาจารย์พูดแล้วเข้าใจแต่ยังติดใจอยู่นิดนึงว่าบางทีญาติพี่น้องอะนะคะบางคนมาไกลๆก็แม้อยากให้อยู่นานอีกสักหน่อยนึงไม่ค่อยได้เจอกัน เราก็ได้แง่คิด ซึ่งเป็นความองค์ความรู้ด้วยนะคะเพราะว่าที่คณะนั้นก็ได้เอาทฤษฎีจิตวิทยาเนี่ยเอามา ใส่ไว้คู่กับหลักธรรมของพระพุทธศาสนาดิฉันได้พูดถึงประสบการณ์และองค์ความรู้ของอาจารย์ที่ได้มาเพื่อให้พวกเราทุกคนที่ชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวังต่อไปจะได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องนะคะสำหรับในการที่จะทำให้ผู้ที่กำลังจะเสียชีวิตนั้นได้เตรียมตัวตายแล้วก็จากไปอย่างมีความสุขและเราเองก็คงจะสบายใจด้วย วันนี้คงได้เท่านี้ก่อนสำหรับเวลานะคะอาจารย์ติดตามรับชมกันได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าชีวิตไม่สิ้นหวังค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ